สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Trend ช่องที่รวบรวมข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลก หากคุณเป็นคนที่รักในยานยนต์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Trend ของเราด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นล่าสุด วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Isuzu ซึ่งเปิดตัวในปี 2025 กับ Isuzu Swift รถยนต์ขนาดเล็กที่มาพร้อมกับดีไซน์สปอร์ตทันสมัย สมรรถนะการขับขี่ที่คล่องตัวและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัว เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Isuzu Swift 2025 ที่ได้รับการปรับปรุงให้ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้ลาดเอียงรับกับไฟหน้าเลดทรงเรียวพร้อมไฟส่องสว่างกลางวันแบบ DRL กันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้น เส้นสายด้านข้างของตัวรถเพิ่มความรู้สึกปราดเปรียวและมีความสปอร์ต ล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วลายใหม่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูพรีเมียมขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Swift 2025 ถูกออกแบบให้เน้นความสะดวกสบายและการใช้งานจริง วัสดุตกแต่งภายในมีความหรูหราขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน เบาะนั่งดีไซน์ใหม่ให้ความกระชับและรองรับสรีระได้ดี หน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วตรงกลางรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมช่องเสียบ USB และระบบชาร์จไร้สายเพิ่มความสะดวกให้กับผู้โดยสารในทุกการเดินทาง ด้านขุมพลัง Isuzu Swift 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตร Dual Jet ให้กำลังประมาณ 90 แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันได้ดีเยี่ยม อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 23 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจสำหรับรถในกลุ่มนี้ ช่วงล่างของ Swift 2025 ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลและความมั่นใจในการเข้าโค้ง ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ torsion beam ช่วยให้ควบคุมรถได้อย่างแม่นยำแม้ในขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง ในด้านความปลอดภัย Swift 2025 มาพร้อมกับระบบเบรก ABS และ EBD ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบควบคุมการทรงตัว ESP และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันรวมถึงกล้องมองหลังที่ช่วยให้การถอยจอดเป็นเรื่องง่ายยิ่งขึ้น บางรุ่นยังมาพร้อมกับระบบเตือนการชนด้านหน้า และระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน โดยรวมแล้ว Isuzu Swift 2025 เป็นรถยนต์ขนาดเล็กที่ตอบโจทย์คนเมืองได้อย่างลงตัว ทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยเหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ที่ขับสนุก ประหยัดน้ำมัน และใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างคุ้มค่า หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Trend ของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลรีวิวรถใหม่ๆที่น่าสนใจแบบนี้อีกเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ